อยู่ผมอีกแล้วแจ็คแป๊บเดียว วันนี้ครับแจ็คมีรถแต่งหล่อๆหนึ่งคันเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับ รุ่นทันด้านหลังแจ็คเนี่ยเป็นรุ่น Everest Sport นะครับ ไม่เพิ่มแพ็กเกจราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้ลูกค้าแจ็คจัดแต่งเต็มยังไงบ้างนะครับ ทรงสุลต่านแบบโคตรหล่อนะครับ มี wrap สีทั้งคันด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับ ชิ้นแรกที่เราเห็นเลยก็จะเป็นกระจังหน้าแลนดอนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นตัวอักษรสีอะไรแจ้งได้เลยนะครับ ส่วนตรงที่ติดตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นชอบเป็นดำเงาล้วนเนี่ยก็มีเหมือนกันเราก็จะไม่ติดสติกเกอร์ให้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ เป็นวิกเตอร์ วี สอง นะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาเนาะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานมเนาะ ทั้งคันเลยนะครับ ก็ออกมาดูหล่อลงตัวแบบคันนี้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยเราเห็นแค่มุมนี้อาจจะยังไม่ถูกใจเดี๋ยวมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างรุ่นนี้นะครับ ใส่ล้อเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อ เอ เอ Vampire นะครับ แล้วก็ใส่เบรก สิบเก้า แซด นะครับ Brembo สิบเก้า แซด นะครับ ขนาดจานเนี่ย สี่ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้เลือกใส่โช้คช่วงล่างเนี่ยเป็น Profender ข้างหน้าเป็น Piggyback ข้างหลังเป็นแบบ sub tank นะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงพร้อมปีกนกให้นะครับ ก็คันนี้เลือกโหลดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ ทรงก็จะดูหล่อๆเตี้ยๆแบบคันนี้เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าน้องพี่ไม่อยากได้ตัวแพ็กเกจเลย เอาแบบ ธรรมดาพี่ พี่เอาที่เหลือไปแต่งเนี่ยก็จัดให้มาหล่อแบบคันนี้เลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัว Brembo สี่ pot นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าจานข้างหลังอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับ ข้างหลังก็โช้คก็จะเป็นตัว sub tank นะครับ โหลดจริงๆโหลดต่ำได้กว่านี้อีกนะ แต่ว่าถ้าเน้นใช้งานก็แนะนำลูกค้าว่าให้เตี้ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมน่าจะชอบเตี้ยกว่านี้นะครับ มาในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายคันนี้ก็ใส่เป็น Victor วี สอง นะครับ และเป็นสีเทาทั้งคันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ แต่งออกมาแล้วเนี่ยก็ทำให้รถดูหล่อดูมีมิติแบบคันนี้เลยนะครับ เฉดสีในการ wrap สีเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบเฉดสีแบบไหน เรามีให้เลือกหลายเฉดสีแล้วก็หลายสีมากๆเลยนะครับ สีแปลกๆครับ ได้หมดเลย สีสะท้อน สีเหมือนสีเทา สีเทาด้านอะไรเงี้ยครับ มีให้หมดเลยนะครับ แต่งออกมาก็จะดูหล่อลงตัวแบบคันนี้เลยนะครับ ก็พูดราคาอีกทีนึงเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Everest Sport ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ถ้าเพิ่มแพ็กเกจเพิ่มเงินเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็หากลูกค้านะครับ อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ ให้แจ็คดูแลได้บริการนะครับ ก็ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแต่งรถอะไรเอง เราดูแลให้หมดนะครับ ล้อยางก็มีให้เลือกหลายแบบ งานแท้ งานฟอร์ส งาน performing มีให้หมดโช้คก็มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นตัว อ่า อันนี้อย่างเช่นถ้าเป็นเซตเนี้ยจะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะก็จะเป็นหน้า piggyback หลัง sub tank นะครับ แต่ถ้า <coughs> อยากได้ท็อปขึ้นไปอีกก็จะเป็นหน้า sub tank หลังก็ sub tank เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น three-way เราก็มีให้สำหรับ Profender นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ